สวัสดีจ้าหนูหนูๆวันนี้ลุงเต้มีนิทานสนุกสนุกมาเล่าให้ฟัง อยากรู้ไหมว่าเรื่องอะไร เป็นเรื่องของแหวนวิเศษที่เปิดประตูไปได้ทุกที่เลยนะ เรื่องมีอยู่ว่า มีเด็กหญิงชื่อน้องอิ่ม เป็นเด็กดี ขยันช่วยคุณแม่ทำงานบ้าน วันหนึ่ง ขณะที่น้องอิ่มกำลังกวาดบ้านอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ก็เหลือบไปเห็นแหวนวงหนึ่ง มันเปล่งแสงสีทองอร่าม น้องอิ่มเก็บแหวนขึ้นมาสวมที่นิ้ว ทันใดนั้นเอง น้องอิ่มก็ได้ยินเสียงกระซิบว่า อยากไปที่ไหนหรอ น้องอิ่มคิดถึงทะเล อยากไปเล่นน้ำทะเลมากๆ พอน้องอิ่มคิดจบ ภาพตรงหน้าก็เปลี่ยนไป น้องอิ่มมายืนอยู่ริมหาดทรายขาว น้ำทะเลใสแจ๋วเลยจ้ะ แต่ทว่าน้องอิ่มไม่กล้าลงเล่นน้ำเพราะกลัวคลื่น น้องอิ่มทำยังไงดีนะ น้องอิ่มตัดสินใจเดินไปถามคุณลุงที่กำลังนั่งตกปลาอยู่ คุณลุงบอกว่า ไม่ต้องกลัวหรอกหนู คลื่นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ลองค่อยๆเดินลงไปสิ น้องอิ่มเชื่อคุณลุง ค่อยๆก้าวลงไปในน้ำทะเล ว้าว สนุกจังเลย น้องอิ่มหัวเราะอย่างมีความสุข เล่นน้ำจนเย็นเลย น้องอิ่มเล่นน้ำจนเหนื่อย ก็คิดถึงบ้าน ทันทีที่คิดถึงบ้าน น้องอิ่มก็กลับมายืนอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่เหมือนเดิม แหวนวิเศษหายไปแล้ว น้องอิ่มรู้ว่า ถึงแม้จะไม่มีแหวนวิเศษแล้ว น้องอิ่มก็กล้าที่จะทำอะไรใหม่ ๆ ได้ เพราะน้องอิ่มมีความกล้าอยู่ในใจแล้ว เป็นยังไงบ้างจ๊ะนิทานของลุงแต้ หนูหนูคิดว่าน้องอิ่มเก่งไหม แล้วหนูหนูล่ะ กล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ ๆ บ้างไหม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วมาฟังนิทานสนุกๆจากลุงเต้อีกนะ บ๊ายบาย